ไม่กล้าโกรธอ่ะ เพราะว่าเขาก็ตั้งใจซื้อให้ คือถ้ามันไม่แท้ก็ไม่กล้าใช้อ่ะ
ก็คงไม่ได้โกรธค่ะ ก็แค่ไม่ได้ใช้แค่นั้นเอง
แฟนเราเนี่ยซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมให้
ค่ะ
แล้วมันไม่ใช่ของจริง เราจะรู้สึกยังไงกับแฟนเราที่ซื้อมาให้แล้วก็กระเป๋าใบนั้นด้วย
จริงๆก็อาจจะไปถามเขาก่อนนะว่าแบบคือถ้าไม่มีงบจริงๆอ่ะมันก็ควรจะแบบว่าคุยกันได้ <laughs> ไม่ไม่ได้อยากได้ขนาดนั้น ไม่กล้าโกรธอ่ะ เพราะว่าเขาก็ตั้งใจซื้อให้ คือถ้ามันไม่แท้ก็ไม่กล้าใช้อ่ะ ก็สู้ใช้กระเป๋าแบบราคาปกติธรรมดาทั่วไปดีกว่า
แล้วถ้าแฟนบอกว่าใช้หน่อยได้ไหมอุตส่าห์ซื้อมาให้แล้ว
ก็ไปเอาของแท้มา <laughs> ไปเปลี่ยนเป็นของแท้มา
แล้วเจอของแท้
จริงๆแล้วก็ไม่ไม่ไม่ได้รู้สึกอะไรก็เฉยๆอะค่ะแต่ว่าถ้าเกิดถ้าเกิดความรู้สึกจริงๆก็อยากได้ของแท้มากกว่า
ก็คงถามว่าซื้อมาที่ไหนอะไรเงี้ยค่ะ ก็คงไม่ได้โกรธค่ะ ก็แค่ไม่ได้ใช้แค่นั้นเอง <laughs> ก็คงวางไว้เฉยๆ เพราะเรารู้แล้ว
พอเรารู้แล้วไม่กล้าเหรอ
ใช่
ที่จริงแบบกระเป๋าอะค่ะ มันไม่ต้องแพงก็ได้ ถ้าเขาอยากซื้อให้อะแต่ว่าถ้าเขาซื้อแบบมาหลอกเราว่าเป็นของแพงอะรู้สึกว่าเขาอาจจะไม่ซื่อสัตย์ต่อเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไม่ใช้ค่ะเก็บไว้เฉยๆ
ไม่ใช่ทำไม
<chuckles>